มาอีกแล้วพี่น้องหลังเลิกงานพี่น้องสามเพลงพี่น้อง นี่คือเอ่อลำสังวาสขอนแก่นนะพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai ลำทำนองขอนแก่นพี่น้องซิงเกิลที่สามพี่น้องแต่งเองพี่น้องร้องเองซ้อมพี่น้องซ้อมมาฟังพัฒนาการพี่น้องว่าสิไปฮอดใส ก็สิแลนมาทันดนตรีคือเก่าแล้วพี่น้อง <laughs> อันนี้ ขยายก่อนไปตามเรื่อง ถ่ายวิดีโอออกอากาศ หาดวงดีวาสนาส่งให้ คงสิได้ล้านวิว ลำบอกมาทุกหมู่บ้านเขตดินดินตำบล ทั้งอำเภอทุ่งเขาหลวง ทั่วร้อยเอ็ดเฮา นี้ ฝากในเด้อพี่น้องเอาที่สบายใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ เนี่ยเด้อลุงป้า ดีบ่ดีอภัยบาง อภัยนางผู้ร้องเอว เสียงบ่เจ้าวาดบ่ให้ อภัยข้าผู้ว่าก่อน น้ำมาก่อนผู้ข้าเปลี่ยนอภาเป็นซื้อคอยจำจื้อไว้ไปนายาสลง บ้านก็อยู่ส่งส่งอำเภอทงเขาหลวง บ้านวายลืมตำบลมาบ้าให้ไปหามาแวะ แวะไปกินข้าวน้ำสาแล้วจังค่อยไกล ฉันพ่อแม่น้องอายไปพยายามทำหา เพียรนภายินดีต้อนรับ คู่สุคน เด้อพี่น้อง โอเคอยู่พี่น้องท่านอยู่ <laughs> ซ้อมพี่น้องซ้อมอย่าว่ากันนะพี่น้องมักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดมักกินหยังก็กินพี่น้องอย่าว่ากันคันว่ากันมันบ่สำบายใจพี่น้อง ในนามยูทูบเบอร์น้องใหม่ฝากเอาที่สบายใจ แน่เด้อพี่น้องฝากผลงานกินไปลำไป ฝากผลงานกินไปร้องไปถ้าหากสิให้สบายใจก็ช่วยกดไลค์กด แชร์ ที่แน่แน่ แน่แน่ค่อยเป็นคนมักม่วน ที่แน่แน่ค่อยนี่เป็นคนมักม่วนความสามารถล้วนๆบ่ได้ก๊อปปี้ผู้ใด ก็อยากได้ อยากดังคือเขาฝากเอาที่สบายใจแน่เด้อพี่น้อง อยากเห็นเด้อยากเห็นล้านวิวคือเขาคันบ่ดังข่อยก็บ่เศร้าสิเฮ็ดจนเฒ่าจนแก่ เป็นยูทูบเบอร์มันก็บ่ยากเด้ออีแม่ อัดคลิปลงเฟซก็ฝากให้คนซอยแชร์ที่จะให้ดีแท้ๆให้เพิ่นกดแชร์กด ไลค์ กับตาไข่ ตาไข่หัวสิงไข่ขิงข้าวาสนาสำนีสิพอได้แน่บ่นอ นบจอกอป้อนเจ้าพ่อพลันชัยฝากเอาที่สบายใจ แน่เด้อพี่น้อง โอเคพี่น้องซ้อมพี่น้องซ้อม ฝากเอาที่สบายใจได้ได้พี่น้อง เอาที่สบายใจ by นางให้พี่น้องสมัครกับฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยพี่น้องสับข่าสับตะไคร้ได้พี่น้องทาง YouTube พี่น้อง พอกันเพลงหน้าพี่น้องบ๊ายบายปูนปูน